ในปัจจุบันนี้ถ้าเราจะคัดกรองคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยคนที่ไม่เคยเป็นเบาหวานเลยเราสามารถคัดกรองได้ด้วยการเจาะน้ำตาลปลายนิ้วโดยที่เขาไม่ต้องงดน้ำงดอาหารมาก็ได้ถ้าเจาะน้ำตาลเขาเรียกน้ำตาลที่เวลาใดๆซึ่งในโครงการของเราเนี่ยก็ใช้การตรวจน้ำตาลที่เวลาใดๆความหมายคือคนไข้ที่มาร่วมโครงการเพราะเราเขามาพุธบ่ายซึ่งเขาไม่ต้องอดน้ำอดอาหารมาเพราะว่าพุธบ่ายคือให้เขากินข้าวเช้าข้าวกลางวันมาได้แล้วเพราะฉะนั้นน้ำตาลที่เวลาใดๆเนี่ยเราเอาค่าที่หนึ่งร้อยสี่สิบหมายความว่าถ้าคนที่คุณยังไม่เคยเป็นเบาหวานเลยแล้ว มาเจาะเลือดอยู่ๆเดินมาเจาะเลือดเลยเนี่ยน้ำตาลได้หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยเราสงสัยว่าคุณอาจจะเป็นเบาหวานแล้วนะแต่นี่คือการคัดกรองแปลว่าเดี๋ยวคุณต้องไปตรวจซ้ำที่สถานพยาบาลอีกทีหนึ่งคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยถ้าจะเอาแบบคุมน้ำตาลได้เคร่งครัดได้อย่างเข้มงวดดีเลยเนี่ย น้ำตาลหลังอาหารพอเขากินอะไรมาแล้วมาเจาะเนี่ยก็ควรจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบเช่นเดียวกันซึ่งถ้าเทียบเท่ากับน้ำตาลสะสมก็คือน้ำตาลสะสมที่ หกจุดห้า เป็น เกณฑ์ในการที่จะทำให้เขาถือว่าเบาหวานอยู่ในระยะสงบได้ถ้าเขาสามารถคุมน้ำตาลหลังอาหารได้อยู่ประมาณนี้น้ำตาลสะสมเนี่ยที่ใช้ในการวินิจฉัยเบาหวานเนี่ยก็คือน้ำตาลสะสมเนี่ยเป็น น้ำตาลที่มันจับกับเม็ดเลือดแดงแล้วเราก็ไปตรวจตรงนี้ซึ่งมันจะบอกย้อนหลังไปได้ถึงสามเดือนว่าสามเดือนเนี่ยเรามีระดับน้ำตาลอยู่ประมาณเท่าไหร่ ถ้าคนที่ไม่เคยเป็นเบาหวานแล้วเจาะเลือดน้ำตาลสะสมคุณมากกว่า หกจุดห้า เนี่ยถือว่าคุณเป็นเบาหวานและถ้าคนที่เป็นเบาหวานแล้วเนี่ยเจาะเลือดตรวจน้ำตาลสะสมเนี่ยถ้าคุณได้น้อยกว่า หกจุดห้า เนี่ยก็คือแปลว่าคุณคุมเบาหวานได้แบบดีเลิศหรือคุณสามารถพอที่จะเข้าสู่กระบวนการทำให้เบาหวานระยะสงบได้